ก็ไปอะไร
อีเปล่ตกเวนน้องนี่อยู่บรรทุกเบอร์มาเก็ตเลยนะ
ตกใจ
ก็เหมือนก็ได้แบงรวยก็เราได้นุ่ม
เออเอ้น้องหมอตาไปเอ้ก็อ๋อที่น้อง
อ่ะ
มันเหมือนเหนื่อย
นุ้ย
อย่าไปก้อมันแต่ก็ไม่ได้เป็นโอ้
ครับ
ตั้งให้กินเนื้อล้ำอะอะไรดี
อ๋อกันเดี๋ยวล่างกับบอกสิบห้านี่
วันนี้เรามาในชุดคู่
หัวได้ไหม
ชุดคู่ครับ
เนี่ยจุดโผกับจุดโผคอนเซ็ปต์เจ้ากรรมนายเวร
ปากปลีอีดูนะ
ครับ อย่าอึ้งออกหน้าออกตา
เฮ้
โอ้
ปากกูนอกจุดนี้
พันพลื้ไปลง
กูนึกถึงหน้าตายาเลย มึงลองลองไปสิฉันมีหน้าที่ เอามือถือคุย ไม่ ถ่ายกูจริงไอ้นั่นถ่ายก็โตนเอาไม่เอาไม่เอาชุบแล้ว
แต่หนาแต่ย่าต้องตื้อไม่แบบนี้
เออเอาเลย
ถึงเหมือนไหนครับ
ร้องเลยร้องไปเป็นบ้าเลย
โร
อย่าเสียกูได้โย่
ร้องเลยร้องเลยเหรอ
เซมเปิลนะคิดนะหรอ
ฉันมีหน้าที่อีมิเนอร์อีมิเนอร์
ฉันมีนะไม่ได้
จะคิด
เร่
ฉันฉันมี
มึงเที่ยงยิ่งสวยกูที่กูลิ
ช่วย
เอาลองเล่ลองเล่ลองลองเล่
มึงช่วยเอาถึงไงให้เปรตดูลิปซิง
ฉันมี หน้าที่เอามือถือไม้ อะไร
เรียกว่ากูละ
มึงอย่าเร่งเสียงเลย
มึงอย่าเร่งพอไม่
เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงไหมเดี๋ยวผมลงไหม
เอาลูกฟังไอ้วัน
เออทะเลกิ้งมา
ได้เออ
ตั้งตาตั้งให้เมื่อนน่ะ
ค่ะ
ฉันมีหน้าที่ เอา เอา เอา
เอากับพ่อมึงเหรอ
เอิ้นอย่าเที่ยงเลยตั้มตามไปชอบว่าเด็ก
เออ เอา มือถือ เอา
ไอ้ไร
เมื่อเลย
เหมือนไร
เมื่อไอ้มวยบ้านกู
เฮ้ยวันนี้
ทำเสียหายไหม
วันนี้น้องเบลมีเกมจะให้น้องกูนแรงนะ
อ้าว ไอ้ไอ้
ชีวิตนี้ตั้งแต่ก็ไม่ได้เสียดายชีวิต
อืม
ได้จ่าตรวจเวชซักซิกจริงให้กูได้นักที่ลาวเตอร์ งานนี้ไม่ใช่แต่รับเกมเปลือยนะ เสร็จเป็นโคโค่วา
เฮ้ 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 จะ
เฮ้
จะบนในประดายปนี้ปนี้
นี่ เบลบอกกูเลยว่าถ้าใคร เล่นเกมบ้านจะพาไปนอนที่ห้อง
ว้าว
เบล
พัน
บอกว่ากูจะมักเลย รุ่นนี้แหละไม่มีฮกอีดูเด้อ
เออ
กูห่วยว่าเต้นตอนต่อ
เออ
ไอ้ยา เหย็ดแม่งตกดุกติดเดือนเหลา
เอา เชิญค่ะ
เอ๊ะเลยตาหมากูเอง
ว่ากูตกดึกติดเดือน
เอ๊ อีอีบีได้จุดนี้มันออกแก้วมากก่อนมึง
ไม่อยากว่าน้องที่
โอ้
เออ
บีก็ใส่ไรก็สวย
ครับ
บีมันใกล้ดีไปเลยปรับนี้มันเป็นคนกาฮัน
ฮะ ถึงดาว
อันก็เรียกดีฮันแบบไรอ่ะ
อ๋อนี่บีสี่ห้าเหรอ
เออน้องฮันดีเอ้ย
ท่านพร้อมมีนั่นเกมกับน้องเบลไหม
ลาม
อ่ะ
เออ
พร้อมนะครับ
มาเดี๋ยวนะแต่เกมนี้มันคือเกมอะไรนี่
น้อง เดี๋ยวรู้นะครับแต่ว่ากติกาก็คือวันนี้ใครทำทุกใจผมเนี่ย พาไปนอนที่ห้อง ด้านด้านหน้านี้จะจะเล่นด้วยไหมครับ
ว่าดีจัง กูไม่สวยนะจ๊ะแต่กูไวย
เล่นด้วยไหม
ข้างหน้าสนใจไหมเล่นไหมเกมนี้ แต่ว่าหยุดก่อนวัดกันก่อนว่าเย้ยก็เย้ยวะ
เดี๋ยว ใครยังว่าไม่ถึงแบบเลยครับ
คือคือว่า
ไก่เย่ๆวะ
กลามกลาม
กลาม
เออ
อ๋อ
พร้อมจะเล่นเกมหรือยังครับ
พร้อมนะ
คือเกมอะไรค่ะคุยจะมักกันนี่คุณรู้จะมักไหม
รางวัลไหนได้ครับ
รางวัล
นอนกับเบ
ป้าไปนอนที่ห้อง
ล
เล่นด้วยได้เปล่า
คือร้องร้องเพลงเหรอ
เสียใจด้วยค่ะ
ร้องเพลงครับเดี๋ยวจะให้ทำท่าตาม
คือร้องเพลงที่กันเนาะ
อ๋อ รีวิวประกอบเพลง
ถูกทอน
ขายแล้วผมมันไม่บอก
วะ
เดี๋ยวต้องคุณเอง
ของมัน
คุณ เด็ก
ของมัน
เด็กไม่ใช่ป้าไปที่
ใช่อะ
เด็กไม่ใช่ป้าไปที่เดี๋ยวก่อน เล่นในบ้านพอดีปลีด
เดี๋ยวเต้นวิ่งนิยมตาโลกคงนะ คุณเอาโลกคงตอนฉี่
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เออเอา
อ่ะฟังนะครับ
เพลงอะไร
เบลมึงมายืนตรงนี้
เอาเอาเบงเบงกันต้องฟัง
เดี๋ยวเราฟัง
มึงอยู่แก่คุณตา
อืม
เล่ว่าคุณบ้านมาไง
ต่อต่อเดี๋ยวกูตอกมือให้กูนะ
อ่ะ
กูกูจ้างคนรอย
ว้า
เอ๊ะจากเด็กดอยยัดแมมปักก้าวกันตายโหงหาวเลย
ไปเปรตไปแล้วได้นอนกับปีเนาะ
วันนี้ปิดอยู่หลังเก้าปิดอยู่เพราะเขาหมดแจกว่างโควิดอยู่ช่วงนี้
พร้อมค่ะ
เอา
พร้อมนะครับ
เธอ
ดึกดื่นได้ยินเสียงปืนดังโพง ไม่ได้
คุณบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังป้องคือเป้นักปีปอกป้องตุ้งหรอป้อง ปอกป้องตุ้งอะไร
พวกเลย
เราต้องตกเฉย
ใส่หินตื้อเหลือกปลิ้งนี่
มันเหมาะแล้วแหละเฉือตา
เนี่ยปลิ้งมันดึกดื่น ได้ยินเสียงปืนดังโป้ง
อ่ะ
ตึ้งต่อด้วย
พี่กูลแกตายโห
เหมาะร่ม
อ๋อ
นาล่วง
มากมา
อ๋อตายล้วน
นาล่วง นาล่วง
ไอ้ยะ
คุณได้เกิดในอันนี้ได้เกิดในกูยอมตุก
จำเนื้อพิษ เอาไหมเอาไหมครับ
เพื่อได้นอนกับเบล
เออ พอหลังป้องคุณต้องตกใจรู้
อ่ะตั้งแต่ เด็กนะครับไปเลย
ได้ยินเสียงดึกดื่นโหนโห
ครับ กูเข้าใจ
กูจะมักกันในกูนะกูไม่ยอม
มึงแค่กับกูอยู่
แม่เอ้ยกูกลัวด้วยแต่กูก็เคยจองนี่
กูยอมตายโอ้ในกูเด่นเรื่องเขา
อ่ะ ดึกเดินเสียงปืนมันดังปุ๊บ
กลางไว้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 
ปืนดังคุณ
ตกใจเลย
พอดังถึงอยู่ข้างเลย
เฮ้ยเลยคือตกใจ
พอดังโป้งตึงกลางเลย
ข้างเลย
เอาไหม
แต่ว่ามันต้องให้นักแน่นว่านี่ครับเสียงปืน
เอ๊ะเห็นเธอไม่บอกว่าเธอชอบนักแน่
แกแล้วแกได้
เฮ้ยคุณเป็นปันนีต่างบ้านไหม
ใจเรา
อาจปันนีต่างบ้านไหม
ถ้าแต่กูนี่เปล่า
โอเคครับ ดึกเดินเสียงปืนดังปุ๊บ
อันเละ
อยู่ในท่าอมหัวเลียรังพร้อม
นาล่วงแกตายโหง
ตายตายเลย
ตายลงเลยครับพอตายโหงก็คือตายเลย
หัวต้องขวาปืนคำที่ว่าโอ้
ต้องฝากปืนกันดู
ต้องขวาคือตอนหลังโอ้
แกได้
อาคารท่าเดิมครับคางท่าเดิม
พอพอพอตายหุ่งตายเลยนะ
ครับผม
แต่เอาเอาตั้งแต่ตอนเลย
โอเค
ยาวไปเลย
เกือบพลาดแต่คุณเกือบพลาด ได้นอนกับเดียวไหนคืนนี้มึง
ดึกเดินได้ยินเสียงปืนดังโพ นาล่วงแกตายโหง
ไม่ไอ้ยา
จ้า
ไม่ได้
จ้าไป
บอกต้องว่าตอนไม่เคยตายโหงเหรอ คือตายโหงมันหัวต้องขวาพื้นป้ากูเล่นเองนะไม่ได้ตายกูกับเธอ
แล้วตัวอย่าง
ตอนนี้ต้องจำไว้นะตั้งแต่กูเป็นกูแค่กับเธอเนี่ยกูต้องไม่ต้องเล่นนักหรอก
เอารางวัลเดียวกันไหม นอนกับเบลเหมือนกัน
กูไม่จากดอกไม้ดินตั้งแต่ไปก็ได้ เฮ้ยน่าอยากให้เบลวันกูให้คำคำข้า
แล้วไอ้กำไม่ได้กับ
กูกามัวดู
แหลกรอบนี้ไม่ทันตายที่โป้งแล้ว
มันได้แล้ว
เนี่ยแล้วกูเวี่ยงติดเขาออกหลู
เอาเวียงหลัก
อ่ะพร้อมไหมครับ
หัวรอยได้กันนะ ปล่อยเป็ดด่ากูเลยหัวกันตายเป็ดเตะก็กูไม่จุดผูกันนะวะ
จะนะกับพนันเลยอีปรีเด้อ
ไม่ใช่เขาจุดพลูหรอกถ้ากูแต่งต้นก็น่าเปลี่ยนกล้องรำ
เร็วเร็วค่ะ
โอเคครับ
พร้อมนะคะเธอ
ดึกเดินได้ยินเสียงปืนดังโพ นาล่วงแกตายโหง นี่มันต้องคนนี้ มันต้องมัน
เขาตายโอ้ย เจ็บแมมดังโตลุดเร็วกู ไอ้ตายปะนั้น
เหมือนปลาพีดาปลอมตัว
ตาย อยากให้มาดมขี้ไอ้เปรต
ขอเยี่ยวกินหน่อยครับ
ต้องให้ตายปานนั้น
ให้กูพนันเลย
เอ อ
ถึงทำไมวิ่งลุดขันไหม
ไม่ต้องปวดเจ็บปวดของกู
อันตะมึงตะมึงไปทำกี่โม่ เห็นผมรุดไปเลยครับ
ถึงเอาเลยเหรอ
มึงฟังเพลงขอแล
ระวังไง
เอาพวกไอ้ผู้จัดการกูสิ
ระวังไอ้ดู
ดึกเดินได้ยินเสียงปืนดังพก นาน
เปีย กูไอ้มึงดังลั่งแต่จะมาหาปลาก่อนมึงนี่
เรียกแม่งมาปาโกนก็ไม่ได้
ได้มาตกใจ
มือกลองก็ต้องให้กันกูเด็กเออ
ไอ้น้อง
นี่ตือพวกเมียหรือว่าชื่อตือหรือว่าไอ้เต๋า
เก่ง เออเลยยังไปได้
บอกพ่อกับพ่อเลยใช่ไหมพ่อเลย
อ่ะ
แกกูบอก
ดึก เดินได้ยินเสียงปืนดังพก
อาจารย์และ
สุดยอดนาล่วงแกตายโหง นอนโกงโคงอยู่ใต้ซน
ไม่ได้โค้งไม่ได้ ไม่ได้ โค้งโค้งพนันไม่ได้
มันยังไม่พอ
ต้องอะไรกูต้องอะไร
เรียกแม่งโก้งโก้งต้องเหลือผ่า
พ่อนางล่วงตายโหง
เออ เออ
พ่อนอนโค้ง
นอนโกงโคงอยู่ใต้ซน
โค้งโค้งพนันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกว่านขึ้นกัน
เอ้พอโจงจะโกงโกง
ใช่
กูนึกว่าก็ยายก็ออกหลุมเอาไว้หน้าเพิ่ม
มึงขึ้นไปเตี๋ยวนักวันแม่เพล ไปไม่เนี่ยตรงทางพัก
ต้องยกก้าพนัน
ไปเรื่อยๆจ้ะคือโค้งโค้ง
แกพลาดเหรอคุณมันแก
โค้ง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  ว่า
เออ
เออ คือเออทุกที่ตายตาเขาจะไหม
แกพลาดเหรอคุณแกพลาดเหรอคุณเชี่ย
ตายก็รักอย่างอย่างรักษาติดไป
เรือไหมนะครับเรือไหม
เราไม่เหลา
เรือไหม
เดี๋ยว เจ๊จบเดี๋ยวคุณ
ดึกเดินได้ยินเสียงปืนดังพก
ไอ้ยา
นาล่วงแกตายโหงนอนโกงโคงอยู่ใต้สน สุดยอดมันต้องวันนี้ ครับมาสนุกสนานกันต่อครับผม